ไม่ซื้อซ้ำไม่ลองใหม่ รู้สึกเสียดายตังค์แล้วก็แบบบางตัวเนี่ยสิวขึ้นเต็มหน้าเลยนะ ก็มีสิทธิ์ที่จะแตกหักกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้เลยนะ ขอโทษนะพี่นัทเราจะไม่ซื้อซ้ำอะของคุณอุงเอิงปรับให้ผิวขาวขึ้น แต่เป็นคราบๆนิดนึง เอ๊ะคือแพ็กเกจแบบหลุดหมดเลยอะหลุดแบบต้องใช้หนังยางหมดเลยอะไปดูของโยชิที่ใช้หรือคนอื่นที่ใช้ก็คือหลุดเหมือนกันเลย พี่ตีมขอโทษขนาดคุณนิงกุที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจตั้งยังรู้สึกว่าฉันยังไม่สามารถเอามันอยู่ได้ เพราะตั้งสิวขึ้นหนักมากและรักษาสิวนานมากกับสิ่งนี้ มันแลกมากับสิ่งที่เรียกว่าราคาถูกอะระวังระวังจริงๆ กูจะไม่กลับไปแตะเขาอีก เป็นตัวที่เคยรักหมดหัวใจ แต่วันนี้กลับรู้สึกแบบไม่เคยรู้สึกพลาดอะไรที่สุดในชีวิตขนาดนี้มาก่อน <laughs> เสียดายเกิน แต่ฉันต้องพูดจริง ๆ แม่
พุ่งสู่300,000 subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe
Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคน สวัสดีข้างบน สวัสดีข้างล่าง สวัสดี everybody สวัสดี my boy สวัสดี girl สวัสดี woman สวัสดี men
สวัสดี girl shark boy ชัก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 
ปลุก energy ในตัวคุณนะครับทุกคน ดีใจมากเลยได้เจอทุกคนอีกแล้วสวัสดีครับ คือวันเนียน
คือวันเนียน
คืออะไรอ่ะ วันนี้นะครับทุกคนจะมาทำคลิปตามที่ทุกคนเห็นหน้าปก สินค้าที่ไม่ซื้อซ้ำไม่ลองใหม่ รู้สึกเสียดายตังค์แล้วก็แบบบางตัวเนี่ยสิวขึ้นเต็มหน้าเลยนะ รักษานานอยู่อะซึ่งจริงเคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็เกิดกระแสดราม่าไม่ใช่คนดูนะแต่เป็นเจ้าของแบรนด์น้องแตงโอ้โหโทรศัพท์ใหญ่จังทำไมพูดถึงแบรนด์พี่อย่างนี้ ถ้าไม่ชอบก็บอกตรงๆสิ ผมพูดในคลิปไปแล้วครับพี่ แต่ว่าสินค้าพี่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่ต้องใช้ไม่ได้จริงๆ แล้วพูดอย่างนี้ไปพี่จะเสียหายไหมทำอย่างนี้ได้ยังไงแตงเอาจริงๆสถานการณ์ก็ประมาณนั้นครับทุกคน แต่จริงๆจะบอกว่าเป็นสินค้าที่ต้องพูดในวันนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่รู้สึกว่าถ้าหมดแล้วคงจะไม่ซื้อซ้ำหรอกบางตัวอาจจะไม่ได้ไม่ดีนะ แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะผิวแตงแต่มีบางตัวที่แบบว่าสิวขึ้นหนักแบบ เตือนมาหน่อยก็ดีอะทั้งหมดคือความเห็นส่วนตัวนะครับทุกคนอย่าโกรธกันนะขอโทษครับไม่เสียเวลานะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละตัว ฝากทุกคนกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์คลิปนี้กันไว้หน่อยนะ มีคนติดตามใหม่ๆเต็มเลยขอบคุณมากๆนะครับผมก็ช่วยแต่งนะครับ ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคน สิ่งนี้เนี่ยก็มีสิ่งที่จะแตกหักกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้เลยนะ เพราะเป็นแบรนด์ของพี่นัทนิสามณีที่รู้สึกว่าจะไม่ซื้อซ้ำสิ่งนี้นะแฮ่ขอโทษนะ คืออันนี้นะครับทุกคนอันแรกเลยคือ Lip It นะครับ Lip It ของพี่นัทนิสามณีนั่นเองนะครับทุกคนกูโดนพี่นัทด่าแน่คือที่เหตุผลที่ไม่ซื้อซ้ำเนี่ยเนื่องจากว่าต้องบอกก่อนตัวนี้เป็นลิปมันที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคนแต่เหตุผลที่จะไม่ซื้อตัวนี้ซ้ำเนี่ยเนื่องจากว่าแตงรู้สึกว่าแตงชอบลิปอีกตัวหนึ่งเว้ยที่ให้ความชุ่มชื้นหนักมากกว่าของพี่นัทเนี่ยจะเป็นเนื้อที่แบบกลืนไปกับปากเลยนะครับทุกคนแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นประมาณนึงแต่ก็มีความมันๆนะเพราะเขาเป็นลิปมันปะแกจะให้มันมีความ matte หรอเออนั่นดิแต่จะบอกว่าเหตุผลที่ไม่ซ้ำเพราะว่าจริงๆแล้วอะตั้งงานพกลิปพี่นัทนะซึ่งจะพกเป็นลิปตัวนี้นะครับทุกคนที่ให้ความชุ่มชื้นเนี่ยเดี๋ยวทาให้ดู คือตัวนี้จะมีสีขึ้นมาเลยนะครับทุกคนเวลาทาเนี่ยจะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ให้ปากที่ดูแบบอบอิ่มฉ่ำวาวใช่ไหมทุกคน แต่เนี้ยตั้งรู้สึกว่ามันใช้ไปหนึ่งเลยนะมันไม่ได้ให้ความชื้นแบบฉ่ำวาวเงาอะเข้าใจปะซึ่งมันแบบ มันไม่ได้อาจจะพูดให้ฟังเนี่ยอันนี้คือแบรนด์อิงกุอิงกุนี่คือทาปุ๊บฉ่ำหยาแบบสุดแต่นี่จะมีความแบบกึ่งความไม่ฉ่ำแต่ก็ไม่ได้แห้งก็จะดีในการแบบลงเป็นกันแดดลงไปนะครับแต่ว่าลิปอิงกุที่ยังใช้อยู่เนี่ยมันจะมีกันแดดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ซื้อตัวนี้ซ้ำนะครับแต่ถามว่าตัวนี้ซื้อซ้ำไหมถ้าหมดจะซื้อซ้ำแน่นอนนะครับทุกคนนะแต่เนี้ยของพี่นัทต้องบอกเลยว่าแบบขอโทษนะพี่นัทอาจจะไม่ได้ซื้อซ้ำอะตัวนี้ไม่ได้ซื้อซ้ำครับตัวต่อไปนะครับทุกคนที่รู้สึกว่าจะไม่ซื้อซ้ำและรู้สึกว่าผิดหวังมากๆที่แบบที่ซื้อมาจริงๆทั้งที่แบรนด์เนี้ยฉันควรจะอวยนะเพราะวันหนึ่งเขาอาจจะจ้างฉันก็ได้แต่มันเป็นเรื่องจริงนะที่ฉันรู้สึกว่าฉันจะไม่ซื้อซ้ำทาดาตัวนี้คือ Origin นะครับหรือว่าน้ำเห็ดอะไรทุกอย่างน้ำตบเห็ดอะไรทุกอย่างทุกคนน้องจะเป็นน้ำใสๆอย่างนี้เลยนะครับทุกคนเอาจริงๆปะพยายามอยู่หลายรอบมากๆที่แบบว่ากูต้องใช้ดีกับเขาบ้างสิวะเขาใช้ดีกันนะอีหญิง
อีแมนมึงได้ยินกูไหมเขาใช้ดีกันมากเลยนะ
แต่ทำไมกูพยายามแล้วจริงๆซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องรู้สึกว่าหนึ่งเลยนะมันไม่เหมาะผิวทั้งเลยเว้ยทุกคนมันไม่ได้มีความมันขึ้นหรือแห้งขึ้นนะแต่มันมีความรู้สึกว่าหน้าเรามีความแบบมันจะแรงเกินไปปะวะเอาเป็นว่ามันไม่สบายผิวอะแล้วก็มีสิวผดขึ้นมาบ้างนะครับทุกคนย้ำอีกทีว่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวนะ โทษนะหนู Origin แต่หลายๆคนที่ใช้ดีคือดีแบบดีไปเลยนะผิวแบบว่าผิวฉ่ำผิวแบบสวยไปเลยอะแต่คนใช้ไม่ดีแบบแตงก็คือแบบลาแล้วแก้วตาตอนชะตาของพี่โอคาขอโทษนะหนูบ๊ายบายใครใช้ไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าใช้ตัวนี้ไม่ได้หรือได้ยังไงซึ่งแต่ลองใช้ทั้งไทยสำลีก็แล้วเป็นน้ำตบก็แล้วทาก่อนแต่งหน้าก็แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีว่ะแต่มึงกำลังหลอกตัวเองอยู่ไง <laughs> เสียดายเกินตัวต่อไปนะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่รู้สึกว่ากูมีเสียงดราม่าอีกแล้วคือเราควรแตะต้องเขาไหมหรือว่าเราควรไม่ยุ่งกับเขาเลยอะไรเงี้ยแต่ในฐานะผู้บริโภคต้องคิดว่าต้องพูดได้นะครับมันจะมีอยู่3อันน่ะพี่นัท1และอีก2คนเนี่ยคือตัวทีเด็ดตัวพีคเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่ฉันแตะปุ๊บฉันโดนด่าแน่แต่ฉันต้องพูดจริงๆแม่กับตัวนี้นะครับทุกคนของคุณอิงกุ 4D Acne นะครับ Clearing Toner ซึ่งตัวนี้เนี่ยทุกคนจะสังเกตว่ามันมี AHA นะซึ่ง AHA หรือ BHA เนี่ยจะมีที่การผลัดเซลล์ผิวนะครับซึ่งน้องเนี่ยผลัดผิวอ่อนโยนย้ำว่าเป็นโทนเนอร์ตัวแรกที่อ่อนโยนที่สุดในชีวิตเลยทุกคนแต่ทำไมไม่ซื้อซ้ำนะพี่แตงข้างหลังก็เป็นสีม่วงนะคือรับกันมากคือถ้าพี่แตงซื้อซ้ำคือสวยเลยแต่จะบอกว่าฉันก็มีตัวที่พยายามแล้วเหมือนกันใช่ไหมว่าตัวนี้เป็นตัวที่1ใช้เป็นน้ำตบได้ใส่สำลีแล้วก็เช็ดได้เคลียร์ผิวนะครับทุกคนเชื่อไหมว่ามีตัวนี้ที่พยายามใช้แล้วดีขึ้นเลยนะของอิงกัวก็คือตัวมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นฝาสีเขียวตัวนี้ดีมากมีใช้ช่วงหนึ่งรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เหมาะกลับมาใช้ปุ๊บดีขึ้นแต่ใช้ตลอดไม่ได้นะแต่ก็รู้สึกว่าผิวมันดีขึ้นแต่ตัวนี้ตัวที่พยายามแล้วนะทุกคนพยายามอย่างสูงเลยนะกูพูดได้ป่าวะคือมันแบบว่ามันใช้แล้วมันมีความรู้สึกว่าผิวมันผลัดเซลล์ผิวอ่อนโยนจริงนะไม่แสบไม่ร้อนนะแต่มันมีสิวขึ้นเว้ยทุกคนหรือว่าผิวหนังกูมันอาจจะยังไม่ดีวะมันมีความสิวขึ้นบางอย่างมีความรู้สึกว่าใช้แล้วบางจุดแล้วกันนะมีการเผาๆเล็กๆมีการแบบว่า มันมีความผำๆประมาณนั้นเล็กๆเว้ยทุกคนก็รู้สึกว่าแบบต้องพยายามแล้วนะในการที่จะแบบเอามาลองใต้ท้องแขนอะไรเงี้ยการลองใต้ท้องแขนต้องบอกเลยนะบางทีแล้วอะเชื่อตั้งไหมในฐานะผู้ใช้งานจริงๆเลยนะบางทีมันไม่ขึ้นเว้ยทุกคนถึงจุดที่เราอ่อนโยนจริงๆมันก็ไม่ได้มีการแพ้แต่พอหน้าปุ๊บแม่งแพ้เลยเอ้ยอะไรวะเนี่ยตกลงกูต้องเชื่อใครวะนักวิทยาศาสตร์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ต้องใช้แล้วต้องรู้สึกว่าแบบมันอาจจะยังไม่ได้ถูกแต่ขนาดนั้นแล้วบอกเลยนะว่าเกิดมาชาตินี้เหมือนมีกรรมหาโทนเนอร์ยากมากในชีวิตสำหรับคนเป็นสิวนะขนาดคุณนิงกุที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจแต่ยังรู้สึกว่าฉันยังไม่สามารถเอามันอยู่ได้ก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้อาจจะไม่ได้ซื้อซ้ำนะครับแล้วก็ไม่ได้ลองซ้ำอีกแล้วนะครับทุกคนนะเหมือนจะใช้น้อยแต่จริงๆใช้เยอะมากเลยนะ ขอโทษครับคุณอิงตัวต่อไปตัวที่รู้สึกว่าใช้ไม่ได้พยายามแล้วเช่นเดียวกันมันก็ไอ้ว่ามีตัวที่ดีกว่าแล้วกันถ้าเลือกได้ก็จะคงไม่ได้ซื้อซ้ำนะครับตัวนี้คือ Awesome นะครับ Go Shine Daily All in One Body Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวกนะครับพูดง่ายๆคือมันเป็นครีมเหมือนคล้ายๆ tone up ผิวเล็กๆนะทุกคนมันจะมีความแบบปรับให้ผิวขาวขึ้นแบบนี้เลยถามว่าข้อดีของเขาว่ามันก็มีความชุ่มชื้นดีนะครับทุกคนทาไปเนี่ยผิวบอกเลยว่าดูขาวขึ้นหนึ่ง step เลยอ่ะดูนะกับอันนี้เห็นไหมฝั่งนี้จะดูขาวขึ้นแบบขาวขึ้นเลยจริงๆอ่ะทุกคน นี่แล้วน้องให้ความชุ่มชื้นผิวที่บอกเลยว่าแบบเต็ม10ให้8ให้9เลยนะเพราะว่าชุ่มชื้นมากทาไปเกลี่ยรู้สึกว่าผิวโอเคมากอะไรเงี้ยแต่พอมาเล่นฟิตเนส เอ๊ะเหมือนมันแบบเป็นคราบๆนิดนึงเหมือนเขาเคลมว่ากันน้ำเนี่ยแต่รู้สึกว่าต้องใช้เป็นคราบแล้วโดนน้ำก็เป็นแบบคราบๆนิดนึงนะครับทุกคนจริงๆน้องเขาไม่ใช่ไม่ดีนะถามว่าแพ็กเกจส่วนตัวชอบไหมอย่างที่บอกในคลิปไปแล้วว่าอาจจะไม่ได้ชอบแพ็กเกจขนาดนั้นเนื้อดีไหมเนื้อดีมากฉ่ำสบายเกลี่ยง่ายทุกอย่างแต่รู้สึกว่าโอเคนะแต่ถามว่ามีตัวที่ดีกว่าเยอะไหมก็เยอะมากๆมันมีสินค้าหลายๆตัวที่ต้องใช้ตัวพอกผิวรู้สึกว่าอันนี้ฉันซื้อซ้ำฉันชอบแต่ถ้าใครรู้สึกว่าแบบชอบผิวที่ดูเบาสบายอะไรเงี้ยการซื้อ Awesome ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าตอบโจทย์นะครับทุกคนเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันไม่ได้ขาวจนเกินไปแล้วก็มีความเกลี่ยง่ายนะครับเหมือนทาครีมทั่วๆไปเลยแถมผิวเนี่ยก็ปรับ tone up มาได้ระดับหนึ่งด้วยนะครับนี่เกลี่ยเสร็จแล้วเห็นบ่ดูผิวสวยเลยดิ้งตัวนี้ไม่ติดขนด้วยนะครับแต่ก็มีติดเบาะเล็กน้อยเอาเป็นว่าตัวนี้ไม่ซื้อซ้ำนะครับของคุณอุงเอิงแต่ก็ไม่เสียดายตังค์นะตัวต่อไปนะครับทุกคนตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่ามันแปลกมากว่าทำไมถึงไม่ซื้อซ้ำวะพี่แตงทั้งที่ตัวเนี้ยตัวที่แตงบอกกับพี่แตงชอบมากแล้วก็รู้สึก อุ้ยเห็นเลยเห็นเลยตัวนี้ชอบจริงๆแต่ก็คงไม่ซื้อซ้ำเว้ยทุกคนลาการ์ด Black Magic นะครับทุกคน Lip and Cheek pH บัตนะครับตัวนี้ทุกคนเคยเห็นคลิปลงไปแล้วที่ยังลงไปอันนี้นะครับมันเป็นบัตรดำที่เปลี่ยนสีตามค่า pH เว้ยแล้วให้ผิวที่ดูฉ่ำเงามากสาวๆหลายๆคนเนี่ยแบบบอกเลยว่าสิ่งนี้คือพระเจ้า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  ที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วสังเกตปะของลาการ์ดอะไอตัวแบบชมพูเนี่ยคือแพ็กเกจแบบหลุดหมดเลยอะหลุดแบบต้องใช้หนังยางหมดเลยอะไปดูของโยชิที่ใช้หรือคนอื่นที่ใช้ก็คือหลุดเหมือนกันเลยแต่ที่รู้สึกไม่ซื้อนี่ซ้ำเพราะว่าสีเนี่ยสีที่ตั้งรู้สึกว่าต้องขาดไม่ได้จริงๆทุกคนอันนี้กับอันนี้นะมันเป็นสีนมนะครับทุกคนที่มันดูสว่างขึ้นแล้วรู้สึกว่าพอมีอันนี้ที่เป็นฝุ่นกับอันนี้ที่เป็นครีมมันพอแล้วอะแต่อันเนี้ยบางทีแอบใช้รู้สึกนะถ้าเป็นตังเองนะรู้สึกว่าหน้าแอบดูหมองไว้ทุกคนแล้วก็พอเนื้อตอนนั้นมันมันเกินไปปุ๊บมันแอบรบกวนกับรองพื้นที่เราใช้ในหลายๆครั้งนะครับสมมติต้องลงพื้นใช่ป่ะลง cushion เสร็จปุ๊บเราต้องแบบเฮ้ยลงนี้ดีกว่าพอทาปุ๊บระหว่างกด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 เอ้าบัตรติดแต่รองพื้นหลุดไปกับนิ้วอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแย่งซีนอะไรกันบางอย่างอาจจะอยู่ที่วิธีการลงผิวหรือว่ารองพื้นด้วยนะแต่ส่วนตัวตั้งรู้สึกว่า ขอโทษครับใช้ตัวนี้หลังๆเริ่มไม่ชอบแล้วกันเริ่มแบบมันทีมันเป็นแดงอมม่วงๆกันไปหน้ามันดูแปลกๆเนาะอะไรเงี้ยแต่หลายๆคนก็อาจจะชอบนะครับแต่ตั้งรู้สึกว่าตั้งอาจจะไม่ได้ชอบตัวนี้เท่าไหร่แล้วก็มีความมันๆประมาณหนึ่งนะแล้วเราก็มาค้นพบว่าจริงๆอะไอ้สองตัวเนี้ยที่ต้องใช้สีชมพูเนี่ยมันก็ทำให้ผิวดูฉ่ำเงาได้อย่างเช่นตอนนี้เห็นปะเพิ่งแต่งหน้าเสร็จเลยนะแต่ผิวก็ดูมีความฉ่ำเงาแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้ความฉ่ำเงาของตัวลากาน้องดำตัวนี้อีกต่อไปแล้วนะครับแต่ก็ใช้ไปเยอะอยู่นะทุกคนดูดิเห็นปะมีรอยนิ้วมือเศษซากอารยธรรมพี่ทีมต้องขอโทษเหมือนกูกำลังสร้างศัตรูไปเรื่อยๆไปแบรนด์ต่อไปกันดีกว่าครับสิ่งนี้บอกก่อนว่าหลายๆตัวนี้ยังไม่ซื้อซ้ำเพราะว่าในแบรนด์เขาจะมีตัวที่เหมาะกับผิวตั้งมากกว่านะตัวนี้เป็นตัวที่หลายคนซื้อแน่ๆแต่ฉันรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้เหมาะกับผิวของแตงนะครับคืออันนี้ทุกคนอันนี้คือเซราวีนะครับเป็นตัวโลชั่นมันจะเป็นสูตรที่เขียนว่า PM ตัวนี้เห็นปะน้องเกิดมาเพื่อผิวหน้าของชาวเราจริงๆในการแบบใช้กับผิวหน้าบอกตรงๆนะไม่มีอะไรผิดพลาดเลยเว้ยเนื้อครีมอะไรคือแบบชุ่มชื้นเกลี่ยง่ายโอ้โหสบายผิวซึ่งถ้าทุกคนสังเกตนะครับคลิปที่ตั้งไปทำเลเซอร์มาเนี่ยคือหน้าเละสุดๆหน้าแดงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ก็มีโอกาสได้ใช้ตัวเซราวีที่เป็นโลชั่นตัวนี้นะครับเฮ้ยมีเป็นซองอยู่จำได้ว้าย เกือบตกเก้าอี้นี่อันนี้คือสูตรที่ไม่ได้เป็น PM เป็น CeraVe Moisturizing Lotion นะครับอันนี้เนี่ยถ้าใครทำเลเซอร์ที่ผิวแห้งหนักๆนะโคตรจะแนะนำแบบตัวนี้คือสุดๆชอบมากแต่ใช้ไม่ได้ตลอดเอ๊ะเป็นเหมือนกันเลยนะสิใช่ไหมล่ะคือต้องใช้ตัวนี้จะรู้สึกว่าผู้ใช้ไม่ได้อะพอใช้นานปุ๊บเริ่มมีสิวผดขึ้นแต่ใช้ตอนผิวแบบแห้งๆมากๆอากาศหนาวมากๆหรือแบบทำเลเซอร์มานะอันนี้คือ the best ไม่มีสิวขึ้นเลยและผิวชุ่มชื้นแบบเร็วขึ้นมากๆแต่เหตุผลที่ไม่ซื้ออีน้องคนนี้ซ้ำอะเพราะว่า จริงมีความเสี่ยงมากนะ beautyblogger เนี่ยคือห้ามพูดว่าไม่ชอบแบรนด์อะไรแบบนี้เลยนะไม่งั้นเขาไม่จ้างซ้ำเลยนะแกแต่มันต้องพูดเพราะว่าอาจจะเหมาะผิวแต่ละคนที่มีความแห้งนะแต่รู้สึกว่าเหมาะแต่คนผิวมันแบบนี้เนี่ยตอนทำเลเซอร์มาฉันรู้สึกว่าถ้ามีตัวนี้ใช้กับผิวหน้าได้มันคงจะดีเนาะมันอาจจะฟื้นฟูได้ดีมากๆเลยเพราะว่าอันนี้ไม่ได้เกิดเพื่อหน้าด้วยซ้ำอะแต่นี่เกิดเพื่อหน้าโดยเฉพาะอะแต่ปรากฏว่าอันเนี้ยใช้ไปไม่กี่ทีรู้สึกเลยว่า ใช้บ่ได้สภาพผิวแปรปรวนเกินแม่สาวแต่ตัวเนี้ยสามารถใช้ได้ปกตินะครับแล้วก็ยังมาทาคอทาอะไรปกติอยู่เลยทั้งวันนี้ตั้งยังใช้อยู่นะให้ความชื้นดีมากๆเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะไม่ได้ซื้อซ้ำนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เหมาะกับผิวแล้วรู้สึกว่าจริงว่าชอบแพ็กเกจมากเลยการจับอะไรเงี้ยมันดูแบบ มินิมอลมินิใจอะชอบมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะทุกคนที่เราใช้แล้วรู้สึกว่าเราไม่ชอบตัวนี้หรือว่ามันไม่ได้เหมาะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันแล้วแต่เรียกว่าแล้วแต่โอกาสปะ <laughs> มันไม่ได้ชอบนะครับแต่ว่าจ้างงานต่อได้นะครับเพราะว่าทั้งที่ตัวเองชอบอยู่ครับ ทุกคนดูจริงๆนะเนี่ยแกและเดินทางมาถึงตัวสุดท้ายอันนี้เก็บไว้หลังสุดเลยนะถึงก็ต้องนั่งพับเพียบขึ้นมาเป็นตัวที่เคยรักหมดหัวใจแต่วันนี้กลับรู้สึกแบบไม่เคยรู้สึกพลาดอะไรที่สุดในชีวิตขนาดนี้มาก่อนที่ฉันแนะนำพยายามหลายๆนั่นมาหลายคนไปนะแกเห็นแบบนี้แล้วแกจะอึ้งแล้วแกจะรู้ว่าเอ้าฉันใช้ซ้ำมาตลอดระวังระวังจริงๆเพราะทั้งสิวขึ้นหนักมากและรักษาสิวนานมากกับสิ่งนี้แล้วรู้สึกเลยว่ากูจะไม่กลับไปแตะเขาอีกแต่ก็แล้วแต่คนใช้นะน้องคนนี้ครับแท้ไม่ใช่ลาเนตนะเว้ยแกแต่น้องมีชื่อว่าคูชั่นโนโวครับทุกคนตัวนี้คือชอบมากมันเกิดอะไร กับหัวใจ คือทั้งพับแพ็กเกจเนื้อ cushion ทุกอย่างคือถูกต้องหมดชอบชอบมากแล้วราคาแค่99 บาทอะไรประมาณเนี้ยมีคนเตือนแล้วนะเคยทำคลิปรีวิวไปใน YouTube TikTok คนเตือนแล้วพี่แตงระวังนะน่าจะพังเฮ้ยยุ่งอะไรก็ชอบใช้แล้วชอบ พูดแล้วก็ยังเจ็บปวดทุกครั้งที่ออกจากบ้านแล้วผิวฉ่ำเงาผิวสวยจนคนทักว่าผิวสวยมากพี่แตงผิวเงาผิวฉ่ำตัวนี้เลยจ้ะแต่มันไม่สามารถใช้ได้เนื่องจากว่าอยู่ๆสิวแต่ก็สิวผดสิวหนองสิวอะไรคือแบบแกแล้วมันรักษานานมากเพราะมันเป็นสิวใต้ผิวหนังที่ต้องรอมันปะทุหรือมีหัวสิวหรือมีอะไรที่จะเจาะหัวหนองออกไปได้เข้าใจปะฉันเลยจำเป็นต้องแบบหาพิสูจน์หลักฐานอะหยุดทุกอย่างเลยเว้ยตอนที่รักษาสิวหายหมดแล้วนะแล้วลองกลับใช้อีกทีปุ๊บสิวไม่ขึ้นอีกชัดเจนหนูเลยลูกสาเหตุลองแล้วจริงลองแล้วลองอีกผิวสวยจริงแต่ชาวจีนเล่นแล้วแต่หลายๆคนที่ใช้แล้วสิวไม่ขึ้นต้องก็ ไม่สั่งให้หยุดแล้วกันเนาะแต่ว่าระวังเอาไว้หน่อยแล้วกันอันนี้เตือนด้วยความหวังดีจริงๆที่ออกมาพูดถึงตัวนี้จริงๆจะบอกว่าตั้งเคยรีวิว TikTok อะไรไปเงี้ยทุกคนจะบอกว่ามันสวยมากมันดีมากมันถูกมากอะไรเงี้ยมันแลกมากับสิ่งที่เรียกว่าราคาถูกอะตังก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ๊ยเสียดายจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเชื่อไหมว่าพยายามหาตัวทดแทนตัวนี้แล้วนะก็มีตัวทดแทนได้นะทุกคนอย่างเช่นน้องที่อัสสัมชัญที่ตังเคยรีวิวไปอย่าง cushion ชามิดอันเนี้ยเนื้อคล้ายๆกันเลยแล้วตัวนี้สิวไม่ขึ้นสิวผิวสวยเลยทุกคนอันเนี้ยต้องรู้สึกว่ามันดีมากแทนตัวนี้ได้เลยก็รู้สึกว่ายอมเสียเงินเพิ่มอีกประมาณ200กว่าบาท <laughs> ซึ่งเยอะนะแต่ใช้ตัวนี้แทนมันก็สบายใจขึ้นแล้วสิวต้องก็ไม่ขึ้นอย่างวันนี้ต้องก็ใช้นะครับผิวก็ สวยอะทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือสิ่งของที่ตั้งใช้ แล้วคงไม่กลับไปซื้อซ้ำไม่กลับไปใช้ใหม่แล้วก็เสียใจเหมือนกันนะจริงอะบางตัวแต่ก็ชอบนะหวังที่จะไม่ดราม่านะครับแล้วก็เจ้าของแบรนด์ที่เห็นก็รู้สึกว่าเป็นความคิดส่วนตัวของอินฟูตัวเล็กๆคนนี้นะครับที่อาจจะยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะขอโทษครับก็ขอโทษเอาไว้ก่อนเลยนะครับทุกคนแล้วก็หลายๆคนที่กำลังหาสกินแคร์อยู่บางคนกำลังหาเครื่องสำอางที่ใช่นะครับเฮ้ยนี่คือกูรูใช้ มันต้องดีมากแน่ๆ อันนี้คนดังเป็นเจ้าของ มันต้องดีสุดๆไปเลย ต้องไม่เถียงครับว่าทุกคนเนี่ยพยายามทำสินค้าตัวเองให้ดีที่สุด รวมถึงสินค้าตัวเองเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบด้วยซ้ำแต่ว่ามีอยู่แล้ว แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับว่าผิวแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่าง ต่อให้คุณจะพิสูจน์ว่าสินค้าของคุณตัวนี้เนี่ยทดสอบกับผิวคนมา 400-500 คนก็ตาม แต่คุณอาจเป็นคนที่ 501 502 503 ก็ได้ที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับสินค้าตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียดาย มันจะเหลือเยอะมากๆ หรือมันจะราคาสูงก็ตาม แต่คิดว่าถ้าเกิดมันไม่ได้เหมาะกับผิวคุณ คุณก็ควรจะหยุดนะครับวิแรงไปป่าวะ ขอโทษนะ ไม่ได้หลอกตัวเองนะครับว่าสิ่งนี้มันดีจริงๆกับเรา และบางตัวเนี่ยต้องยอมรับ process ของเขาก่อนว่า เช่นสินค้าตัวนี้ผลัดเซลล์ผิวจะมีสิวขึ้นนะ เป็นได้ปกติทำให้ผิวคุณดีในระยะยาวอะไรก็ตาม คุณต้องแยกให้ออกว่า อันนี้คุณแพ้เริ่มมีการร้อนแดงมันมีการที่สิวขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าแพ้นะครับอาจจะเรียกว่าเป็นการผลัดเซลล์ผิวก็ได้ แต่ต้องว่าคุณจะรู้ด้วยตัวเองว่า อันนี้ฉันว่าไม่ใช่แล้วมันเริ่มสิวขึ้นไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทุกคนได้ดูผลิตภัณฑ์ที่อยู่หน้าตู้ตั้งตอนนี้เนี่ยมันเยอะเหลือเกิน แล้วต้องลองสินค้าเยอะมากๆนะครับ ก็จะพยายามแนะนำว่าบางอย่างเนี่ยเหมาะกับคุณหรือไม่เหมาะกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณผิวแบบไหนที่อยากให้คุณเม้นต์มานิดนึงนะครับ แต่จะได้ลองดูว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้อาจจะเหมาะกับผิวคนที่ผิวมันก็ได้นะ หรือสินค้าตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ผิวแห้งก็ได้นะ ซึ่งแต่ละคนจะมีความเหมาะผิวไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อย่างตั้งผิวแพ้ง่ายแบบแพ้ง่ายจริงๆเป็น standard จากคนที่เป็นสิวเยอะมากมาก่อนเนี่ยอะไรพวกนี้ก็อาจจะสามารถใช้ร่วมกันได้ แล้วก็มีผลลัพธ์ที่คล้ายๆกันนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่นำพูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าใครใช้ดีตัวไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือมีวิธีการใช้แบบไหนก็คอมเมนต์ได้เลย คนเรามันแตกต่างกันได้นะครับไม่ใช่ว่าต้องใช้ไม่ดีคุณจะใช้ไม่ดีเหมือนกันไม่ใช่นะโหทุกคนได้ทำคลิปนี้สักทีรู้สึกว่าโล่งเหมือนกันนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นแล้วกันนะครับคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปแบบใช้แล้วชอบก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับทุกคนพิมพ์มาได้เลยฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับแล้วก็ช่วยกดติดตามให้ถึง 300,000 sub ในปีนี้นะ มันยากเหลือเกิน โอเคทุกคนฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย บาย